มาเบิ่งเตาถ่านเทาเบิ้ลเด้อพี่น้อง คนสิจกถ่านได้นี่
จกไปตากลมแล้ว
<laughs> คนสิจกมาตากไว้เด้อได้
รูปไปได้เห็นบ่
ป้าโถ โอ้ย ไหม้เบิ้ล ไหม้ ไหม้ ไหม้
มันก็สิไหม้เหรอ
เป็นถ่านหมดเลยเด้นี่
คันซ้ำมันสิไปสิไหนไหม้อยู่ถึงพี่ละ
เออ ไหม้อยู่เทิงพุ้น ยุบลงบ่เห็นบ่ ยุบลงบ่
ง่ายตรวจอยู่เลย สิยกยันในกูขึ้นยังมีไฟเลย
ป้าโถ งามงามงาม ถ่านรุ่นนี่งาม โอเค โอเค เข้าเตาเลยเด้อพี่น้องเด้อ เข้าเตาแล้ว
เหมาะกับยามหนาวนะ
โอ้ อุ่นบ่ <laughs> อยู่ในเตาแล้ว จกถ่าน
แม่เอาติ๊บเจ้าจักสอบ
ฮะ
ติ๊บเจ้าจักสอบวะ
17
โอ้ ห้าสอบ เจ็ดสอบ
17 สอบ
ตัวเจ็ด
ว่ะ 17 สอบได้ <laughs> เออ ข่อยซื้ออันนั้นมาให้มื้อนี้ ข่อยบ่ไล่ดอก
ผู้นี้แหละ ไอ้กระบะเสร็จสับ ไอ้ผู้นี้จะว่าสิบ่ฮอด
จังว่ามันสิได้บ่ สิบ่ได้บ่ 10 ปลายสอบเนาะ ไม้หลายปานนี่
เล็กๆ มึงมันน้อย
เออ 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 เอา ถ้าเบิ่งมื้อพุ้นแหละ เบิ่งกองมื้ออื่นพุ้นแหละ มันสิกองส่ำใด ตวงได้ดอก
เอาสอบ จ่ายมาเพิ่มเลยนะ
คันได้ซาว โอ้ย บ่ฮอดดอก จะหายมันก่อน
โอ้ ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่ง
มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ ลูกหลานเอ้ย แซ่บๆ เด้อ อ่อมเอ็นเด้อ มา อันนี้ก็ส้มผัก มาแซ่บๆ นำแม่มอนเด้อ <laughs> กินข้าวคนเดียว ลูกชายก็ขวดถ่าน มาพี่น้อง กินข้าว เฮ้ย ลุกกะเออ นั่งกะเออ <laughs> ลุกกะเออ นั่งกะเออ โอ้ย เฒ่าแก่ชราการ ปวดแข้งปวดขา นะ สบายดี เอฟซีหมดทุกคนเด้อ ทั้งลาว ทั้งไทย ทั้งต่างประเทศเด้อ มากินข้าวนำกันลูกหลาน เพื่อนมิตรสหาย น้องนุ่งหมดทุกผู้ทุกคน นะ กินนำกันเด้อ แซ่บๆ อ่อมเอ็น ใส่มะเขือ ใส่ผัก แซ่บ กินอ่อมกินนั่นน่ะ สดน้ำมีแฮง กินแห้งก็บ่อยาก กินแต่แห้งหลายบ่แซ่บ อ่อมแน่ แกงแน่ ต้มแน่เนาะ มื้อนี้ไคแน่บ่มีลม สงัดติ้ง อาบน้ำสระหัวมีแฮงแล้วนี่ ข้าวก็ฮ้อนๆ นึ่งฮ้อนๆ อุ่นข้าวเย็น อุ่นข้าวเย็นอีก มื้ออื่นนี่ก็สิไปหานางคิงแหละ วันอาทิตย์ โทรมาหาแม่ อยากได้หม้อกระทะไฟฟ้า ต้มหมี่กินว่าซั่น บ่มีหม้อ เราจะไปหาซื้อตลาดหลัก 8 ให้เพิ่น หม้อน้อยๆ ส่ำหนึ่งนะ พอได้ต้มหมี่นะ แม่หมอนสิหากินแต่ตอนผัก มักกินผัก ตอนเนื้อบ่มักดอก กินผักมันแซ่บ แซ่บแซ่บ ผักนางตู้นี่ผักนางตู้นี่ วันนี้อากาศพอดีพอดีได้บ่เนี่ยนะ บ่หนาวปานใด อ่ะลมมาแล้วบัดบอกบ่หนาวปานใดลมมาแล้ว <laughs> กำลังย่อง กำลังย่องไปลมมาแล้วบัด กำลังย่องว่าบ่หนาว กินข้าวบ่ กินข้าวเด้
ว้าย มาแล้ว กินลงกินนะ แล้วแล้ว
ยังแหละ ยังอยู่เนี่ย เจ้าก็ล้างมือขึ้นมากินโลดแหล้ว
แล้วมันเหือได้จัง
<laughs> แต่กินทางกล้องซะ ก็กินแล้วก่อนซะ ตักกินแล้วแกงในหม้อเด้ ข้าวบ่กะหักข้าวเย็นเอา ข้อยสิจกลงไปให้ อ่ะ ยืนเอาเด้อ ยืนเอานี่นี่เด้อ ยืนเอานี่เด้อ สิป้อนลงให้นี่เด้อ ข้าวฮ้อน ข้าวบ่ได้อุ่นหมด อุ่นข้าวติ๊บเดียว เอา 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 ข้าวฮ้อนนี่ แล้ว เปิดกล้องเลยค่ะ <laughs> มันกินอยู่ตารางพี่น้อง บ่เห็นหุงแล้วแม่หมอนนี่ก็ได้ โพดได้ ก็มาใส่แว่นนี่แล้วโลด มึงต้องซื้อบ่เห็น อยู่นำแว่น สิอ่านหนังสือ สิเขียนหัวข้อเนี่ย ใส่แว่น เสียสายตา กาแฟนี่บำรุงสายตาน่ะ เมื่อยเปลี่ยนกินแล้ว กินตัวใดก็คือเก่า เสียเงินซื่อๆ นะ ใส่แต่แว่นเท่านั้น คลิปนี้กับแม่มอนลาเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์ ช่องแม่มอนพากินพาเที่ยวเด้อจ้า บาย